สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาผสมน้ำยาเคลือบเงายางรถยนต์กันนะครับ วัสดุที่ใช้ก็มี ที อี เอ หรือไตรทาโนลามีนนะครับ เป็นสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมทำความสะอาด อีกตัวหนึ่งก็คือกลีเซอรีนนะครับ กลีเซอรีนเนี่ยมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ในอุตสาหกรรม เครื่องสำอางนะครับ มาผสมกันในอัตราส่วนกลีเซอรีน สองร้อย กรัม
เดี๋ยวลุงตาย
ที อี เอ ห้าสิบ กรัม และ น้ำ สองร้อย กรัม คนให้เข้ากันนะครับ กลีเซอรีนเนี่ยเป็นสารที่ไม่ถูกกับด่างทับทิมนะครับ หรือว่ายาล้างแผลที่เราใช้ อยู่ ตามบ้านเรือนอยู่เป็นประจำนะครับ อ่า เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนให้มันเข้ากัน ตอนคนให้มันเข้ากันเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันร้อนนะ มันร้อนเพราะว่าสารเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการทดลองนะครับ อ่า ตอนนี้คนกันก่อน คนกันก่อนนะครับ รอหน่อย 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 อ่า นะครับ อ่า ใกล้แล้ว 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 เดี๋ยวเราจะทดลองกับรถของนายช่างของโรงเรียนเรานะครับ อ่า รออยู่แล้ว นะครับ เมื่อคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อมันเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ขวดนะครับ ใส่ใส่ขวดที่สามารถฉีดเป็นสเปรย์ได้อ่านะครับ รู้สึกว่าร้อนนะครับ ร้อน ร้อนนะครับ เราจับดูเราเราจะรู้สึกว่ามันร้อนมาก นะครับ เพราะว่าสารเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากัน แต่เกิดเรากลีเซอรีนเนี่ยไปผสมกับด่างทับทิมนะครับ หรือว่ายาล้างแผลบ้านเราอะนะครับ มันจะเกิดเป็นเป็นไฟ มันจะไม่ถูกกันนะครับ มันจะมันจะเป็น ไฟ เกิดเป็นไฟเหมือนไฟไหม้ขึ้นมาทันทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่ใส่นะครับใส่
ฮะ
อืม
ไม่ใช่ไหว้ไหว้แกบ้านไม่คิดได้เลยบ้านเด่นกันมี่ ฮะ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ๋อ
รอแป๊บนึงรอให้
ไหวไฟเหรอ เดี๋ยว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 ถ้าผมเช็คให้เดี๋ยว
ให้น้ำยา อ่ารอนะครับ รอนะครับรอ
ร้านใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ขวดกันนะครับ ใส่ขวด ใส่ขวด ใส่ขวดแล้วก็จะไปทดลองนะครับ ว่ามันได้ผลไหม นะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ขวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ขวดนิดนึง รถของนายช่างของเราก็ รอ การทดลองอยู่แล้วนะครับ ใจเสียอยู่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าใส่ขวดฉีดสเปรย์นิดนึงนะครับ ใส่ขวดฉีดสเปรย์ อ่าได้แล้วนะครับ ได้แล้วได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมากวนเดี๋ยวผมล้างมือนิดนึงล้างมือนิดนึงก่อนนะครับ มือเปื้อนสกปรก นะครับ
จะแล้วจะแล้ว
อ่ะเราไปทดลองกันเลยนะครับเราไปทดลองกันเลย
ตีเลยตีไปตีเลยตีเลย
เดี๋ยวเราลงไปกันลงไปกัน
อ่าเดี๋ยว ทดลองนะครับนายช่างของเราก็ถือไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอากล้องนิดนึงเอากล้องไปไปถ่าย
เออ
ตรงที่ทดลองของรถนายช่างนิดนึง
เอาตีแจ้งตีแจ้งนี่ดิ รอหน้าก่อนรอหน้าก่อน จึงก็พาเจ็ด
อ่าดูนะครับดูจากสภาพ
นี่เลยคนนี้ก่อน
ตักสีหนึ่งก่อนตักสีหนึ่งก่อนนะ
เอาฉีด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 พ่นพ่นเข้าไปพ่นเข้าไปพ่นเข้าไป
อ่าตักสีสีก่อนให้ก่อนแตกต่าง
เอาขัดนะครับ อ่านะครับปรากฏว่าได้ผลได้ผลนะครับได้ผลในปริมาณหนึ่งนะครับเป็นเงาเป็นเงา
ว้าว
นะครับเป็นเงา
เว
ว้าว
เออใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้ได้
เคลือบเคลือบแก้วเลย
แสดงว่าสูตรนี้ใช้งานได้
ว้าว
นะครับ เราก็ซื้อทั้งสองอย่างมาครับ ที อี เอ และก็กลีเซอรีนแล้วก็มาผสมกัน
โอ้บ้าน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 
ที อี เอ ก็
อย่ารู้กัน
ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
ไม่แต่คนชื่อวันก็
กลีเซอรีนก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มาผสม
คือมันมาไม่ควร
กับน้ำ
ไอ้เจอนู้นก็ไปยังทำแบบนี้นะ
นะครับถ้าจะให้สูตรเข้มข้นมากกว่านี้ก็
เอาทุกอย่างเจ็ดเจ็ดเจ็ดใส่ก่อน
ลดกลีเซอรีนลงมา
ได้กันเลยพลาสติก
ได้กันได้ทุกอย่าง
นะเพิ่มเพิ่มกลีเซอรีนขึ้นไปแล้วก็เพิ่ม
มันจะไม่งอกเลย จุบจุบดิจุบดิ
ที อี เอขึ้นไปนะครับ
เอามัน เจ็ดเจ็ด
ในน้ำ
เออใจนี่
เท่าไหร่ก็ได้นะครับให้มันเข้มข้นมากกว่านี้
เอา ฮะ
อ่า
บอกไม่เนี่ย
เป็นเงานะครับเป็นเงาเป็นเงา เป็นเงานะครับ โอเคเลยนะครับโอเค
อย่างนี้เลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
วับเลย